เป็นผู้สาวประจำหมู่บ้านเนาะ เอ้า มีแฟนแล้วบ่เนาะ <laughs> ใช้เวลาประมาณโดนปานใดจังแล้วนี่แม่
เดือนเป็นเดือนเลย
เป็นเดือนเนาะจังสุดเนาะโอ้แย่เข้าแบบนี้เนาะวิธีการ นี่เอาไม้นี่แย่เข้าไปนี่สลับ โอ้งามเนาะลายงามเนาะสบายดีไหมครับรูปยาใส่กอกเนาะคักเนาะแม่เฒ่าเนาะสานขายบ่นี่พ่อ นี่คือหัตถกรรมประจำหมู่บ้านเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมเนาะที่เบอร์ม่อมแน่
โอ้ยห้ามื้อหกมื้อแล้ว
หาหกมื้อแล้วเนาะพ่อเนาะอยู่บ้านนี่แบบผู้สาวนี่ยังนอนไปนอนโฮมกันอยู่บ่นอนนำกันอยู่บ่กลางคืนเปล่ามหกสอบตกวิชาความรักบ่ได้ตกดิ <laughs> อ่าทุกคนสบายดีตอนนี้รัฐและทีมงานก็ได้เดินทางมาฮอดหมู่บ้านโลเนาะหมู่บ้านโลก่อนที่จะฮอดหมู่บ้านแก้งลีนหั้นนะ แล้วก็สิผ่านหมู่บ้านโลผ่านหมู่บ้าน ตะก่อบ่หมู่บ้านยังผ่านมาแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้อากาศร้อนแห้งเนาะทุกคนเนาะรัฐและทีมงานก็ได้พัก อ่าอยู่จุดหมู่บ้านนี้แล้วก็สิเลาะ เก็บภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านนี้เนาะ หมู่บ้านเผ่ามังกอกเนาะเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตตอนนี้เนาะเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นดังนั้นรัฐและทีมงานประดับดินก็สิพาทุกคนย่างเลาะๆเนาะว่าเป็นจังไดภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านเนาะและทีมงานเฮานั่งง่อยๆเลยฮ้อนแห้ง <laughs> พี่น่าสงสัยล่มสาวเด็กบ่เมื่อคืนนี้เนาะ <laughs> สิไปทางผู้สาวแล้วนะ เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่ง อ่าเพื่อนผู้สาวเนาะ เพิ่นกำลังมีการ คือเห็นถือมังหุ่งเนาะเมื่อกี้นี้สิตำมังหุ่งบ่ โอ้เฮือนหลังนี้ขออนุญาตเด้อ มีเครื่องหัตถกรรมหลายเนาะทุกคนเนาะ นี่เครื่องหัตถกรรมเพิ่นหลายเนาะทุกคนเนาะหัตถกรรมการอิวอันนั้นน่ะ ฟ้าอิวใหม่หั้นนะ และอันนี้ยังมีต่อมีหยังเนาะเครื่องเพิ่นเอามาโซ่เนาะอันนี้ นี่ นี่ทุกคน หลายเครื่องหัตถกรรมเพิ่นนี่ นี่นี่ อันนี้มีอันนั้นเครื่องดนตรีเนาะนี่เครื่องดนตรีประจำชนเผ่าเนาะ หรือว่าประจำหมู่บ้านหั้นนะทุกคนนะ อันนั้นน่าจะเป็นเครื่องมือหาป่าเนาะเป็นของเป็นหยังใส่ปูใส่ปลาเพิ่นเนาะ เออ อันนี้อันนั้นเครื่องใส่ข้าวเสียงเพิ่นเปมาแต่ให้แต่สวนเด้ทุกคนเอ้ย อันนี้เครื่องดนตรีเนาะที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละ เป็นกลองเนาะ กลองตุ้ม คนเนาะ อันนั้นเครื่องเฮ็ดอัน ทอทอโฮกทอไหมเนาะ นี่ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นอัน กระต่าเพิ่นเนาะสำหรับไปให้ไปสวนไปนานี่ มีห้างต่อห้างหยัง อันนี้เครื่องอิ้วฝ้ายอิ้วไหม <coughs> โอ้ห้างผักบัวเพิ่นทุกคนเพิ่นเอาไว้สูงเลย อยู่ปลายซ่านเนาะ ป้องกันหมูเนาะสัตว์เลี้ยงบ่ให้มันขึ้นไปกวนเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นห้างไม้ได้นะปลูกผักบัวใส่เนาะ คักๆๆ เดี๋ยวพาทุกคนไปทางนั้นเนาะ <coughs> แถวนั้นก็สิเป็นเอ่อแผงโซลาร์เซลล์เนาะคนแผงโซลาร์เซลล์เนาะทุกคนเนาะสิเป็นอ่าแผงที่เก็บพลังงานไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะเป็นเฮือนผู้สาวนะนี่นะโอ้เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเนาะสบายดี <laughs> คือเห็นกระต่ายเลยเกียนที่ไปหากินมาน้องโอ้งามเนาะกระต่ายเนาะโอ้นี่ <laughs> เป็นผู้สาวประจำหมู่บ้านเนาะอันนี้มันอย่างนางนี่
เตา
เออน้ำเต้าเนาะเจาะใส่น้ำใส่ในกินเนาะน้ำเต้าแห้งน้ำเต้าแก่แล้วนะแต่มันสิมีในนี่ในอยู่ในนี่เพิ่นก็เอาในเอาแก่นมันออกเนาะแล้วก็เอามาไว้ใส่น้ำกินเนาะน้ำนี่เย็นดนเด้ใส่ภาชนะนี่นะเมื่อก้อนมันยังน้อยๆนี่เราสามารถแกงสามารถต้มกินได้เนาะแม่ตีนางน่าฮักเนาะจ้ะเนาะเอ้ามีแฟนแล้วบ่เนาะ <laughs> หยอกผู้สาวพามังกรมีคกตำเข้านำเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะไปทุกเนาะโอ้หกบัวเลยเพิ่นปลูกใบบักใหญ่ๆเนาะพักผ่อนเนาะอ่าทานี้เด้อเดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านเนาะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเฮือนหลังนี้นี่เป็นเฮือนอ่าเฮือนเป็นเฮือนใหญ่เฮือนน้อยเนาะเป็นเฮือนภาคเนาะฝาไม่เหี้ยไม้พุงไม้พางธรรมดาแล้วก็มุงหญ้าเนาะทุกคนเนาะเป็น original นะต้นฉบับทุกคนนะเฮือนหลังนั้นโอ้ยามร้อนเนี่ยอากาศเย็นขนาดเลยได้นี่อยู่ในเฮือนนะมันสิเย็นเนาะมันสิเก็บความเย็นได้ดีนะทางนี้มีการตำฮูกตำฮูกเฮ็ดชิ้นเฮ็ดหยังเนาะสบายดีสบายดีแม่ <laughs> โอ้กำลังทอแผ่นแพเนาะ
เลย
อันนี้ตำสิ้นบ่หรือตำหยังนี่แม่
ตามชิม
อ๋อ
ชุดนงเลยลูก
โอ้ลายงามเนาะแม่เนาะ
เลย
ผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณโดนปานใดจังแล้วนี่แม่
โอ้ยคณะบ่ไหวเฮ็ดแหน่เดือนเป็นเดือนเลย
จักวัน เป็นเดือนเนาะจังสุดเนาะอ๋อโดยโดยมีคนมาสร้างบ่นี่แม่
เลย
อ๋อ
เขาสร้างแนวนี้เขาไม่ได้เอา
เขาสร้างเฮ็ดเนาะอ๋อคนอยู่ไสมาสร้างอยู่ในเมืองคุณบ่
บ่คนคนแต่ตำลานพุ่น
โอ้อยู่ตุมลานเนาะ
เลย
อันนี้ไม้หยังมันนี่แม่
ไม่เอ่อขยู
อ๋อไม้ขะยุง <laughs> เอาไว้สำหรับอันนั้น
เลย ยากเกิน
ทึ่งอันนี้บ่
เลย
ทึ่งหู้นี่บ่
เลยนี่
อ๋อ
อันนี้ฮะ
อ๋อใส่อยู่ลุ่มหั่นเนาะ
โดย
อ๋อ
ไป
อ๋อกวาดอันนั้น
เออ
กวาดอันฝ้ายนี่ให้มันฝ้ายใหม่เนี่ยมันเสมอกันเนาะ
โดย
อ๋อ วิธีการ ตำหูกทอไหม
อืม
<laughs> ของพี่น้อง
โดย
อยู่ที่หมู่บ้านโละเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
โดย โดย
เป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่ามังกองเนาะแม่เนาะ
โดย
อืม โอ้แย่เข้าแบบนี้เนาะวิธีการ
โดย
เนี่ยเอาไม้นี่แย่เข้าไปในสลับ อ๋อ อันนี้คือไม้บังคับ
โดย
ไม้บังคับในการสาน
อืม
เป็นองค์ประกอบหนึ่งอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อ เอาขอบใจเด้อแม่เด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆ
โดย
โดยโดยโอ้ทางนี้กำลังมีการสลับเลยเนาะเนาะ อืมสลับอันนั้นเพิ่มมันบ่มีหยังอันนี้
ขาจังกองอะไร
ตัวบังคับบัญชาเฮ็ดให้มีลายหั้นนะทุกคน เฮ็ดให้มีลายเฮ็ดให้อันอันนี้เด้ มันเป็นอันนี้เห็นบ่ เพิ่นสาน อ๋อ ผู้ใดที่สนใจเนาะผ้าเสื้อผ้าแพรสิ้นเนาะที่มีลวดลายประจำชนเผ่ามังกอง มาหาติดต่อเพิ่นได้เนาะมาหาเพิ่นได้เนาะคอกไก่เฮือนไก่ของเพิ่นเนาะมีคันไดขึ้นข้างในใน เพิ่นเฮ็ด คักขนาด มุงหญ้าให้กันเนาะ เย็นจั่วให้จั่วและไก่ เดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะทุกคนนี้เนาะ สังเกตบางหลังเฮือนก็ยังบ่ได้เอาไฟฟ้าเข้ามาใส่เลยทุกคนนะ อันนี้เป็นโคกตามเข้าของเพิ่นเนาะ แสดงว่าเพิ่นยังตามเข้าอยู่เนาะ อ๋อกกสีดานี่ กกสีดากกมาฝรั่งนี่ ใหญ่คักเลยทุกคนเลย อันนี้ก็สิเป็นเส้นทางที่เฮาผ่านมาเมื่อกี้เนาะทุกคนเนาะ ก็สิมีรถแล่นไกลไปไกลมาอยู่เนาะทุกคนเนาะ ว้าวผู้สาว <laughs> ชูนิ้วใส่กาวหัวใจอีกได้นะ เส้นทางทางนั้นก็คือเส้นทางที่เฮาจะไปข้างหน้าเนาะไปใส่หมู่บ้านตาจาเตียนหมู่บ้านแก้งลิ้นหมู่บ้านโอ้หลายหมู่บ้านเข้าไปในเนาะ เป็นสิบพู้นแหละทุกคนเลยยาวไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นหัวสวนเพิ่นเนาะ ช่วงนี้ค่อนข้างเอ่อ จะอากาศร้อนแฮงเนาะ เป็นเฮือนแป้นติดๆกันเลยแถวนี้เนาะทุกคนเนาะ ค่อนข้างเงียบสงบดีเนาะ หมู่บ้าน อยู่ติดพันกับความเป็นธรรมชาติหลายที่สุดเนาะทุกคนเนาะ สังเกตเห็นต้นพร้าวนี่ถือว่าสูงสง่าเนาะเป็นหมากดกดกได้กกใดกะ สิให้เบิ่งกกนี่นี่ พู้น พาทุกคนย่างเลาะไปทางนี้เนาะ อันนี้จะเป็นซุ้มไก่ของเพิ่นเนาะซุ้มกกไก่โอ้หลายเลยซุ้มกกไก่เนี่ย ครอบครัวนี่ก็สิแม่น เลี้ยงไก่หลายขนาดเลย อาชีพหลักๆของพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวนี้ก็คือเอ่อการ ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนาะก็คือการ ถางป่าเฮ็ดไร่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะแล้วก็เฮ็ดนา เป็นอาชีพหลักเลยเนาะ ภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านเนาะก็เป็นตาน่าอยู่ได้ทุกคน โอ้อันนี้พ่ออันขอเบิ่งแน่อันนี้พ่อสามอย่างเนาะเนี่ย นี่นี่ พ่อสามยังนี่
หยัง
นี่อันนี้นะ
อืม
อ๋อต่อติบเข้าหรือยังเนี่ย
จิบเข้า
พ่อสามติบเข้า
อืม
อ๋อโอ้งามเนาะลายงามเนาะ
อืม
โอ้ จักมือแล้วพอเฮ็ดนี่
สองมือ
สองมือแล้วเนาะอ๋อ
อืมนี่ยังยังบ่ทันแล้วนี่
อยู่ไสมีลายอ่านบ่พอ
นี่
เดี๋ยวขอขึ้นเบิ่งหน่อยเด้อ
อืม
อ๋อโอ้ สานขายวะนี่พ่อ
อืม
โอ้แล้วพ่ออยู่ผู้เดียวเนาะ
เอออยู่พอดี
ลูกหลานไปเอาลูกกับผัวมันแล้วเนาะ
อืม
โอ้ขอบใจเด้อพ่อเด้อ
เออ
อันนี้คือท่อน้ำมันเนาะท่อน้ำมันแต่สงคราม
ทุกข์ยากแล้วลูกเอ้ย
โดยโดยอันนี้ โอ้โคกตำเข้าตำเข้าเนาะพ่อเนาะเครือมากมังกรหรือว่าเครือแก้วมังกร เพิ่นปลูกอยู่ปลายซ่านของเพิ่นเนาะ พาทุกคนย่างเลาะไปทางนี้เนาะ เขาเจ้าจะออกทางให้ทางสวน เฮ็ดสวนปลูกข้าวปลูกมันต้นต่างๆเนาะ บางคนที่บ่ได้ไปทางให้ทางสวนก็เขาเจ้าสิไปหาอยู่หากิน อยู่ป่าอยู่ดงพอได้ทุกคนเลย สิพาทุกคนย่างเกี่ยวทางนี้เนาะ โอ้ทางนั้นเห็นปักหำน้อยห้ามน้ำเนาะ จักแม่นไปตักมาได้ใส่ พาทุกคนย่างเลาะไปทางนี้เนาะ เดี๋ยวก็สิวนๆเกี่ยวไปทางเจอกับทีมงานแล้วก็สิพากันเดินทางต่ออีกได้ แต่ว่า คลิปนี้สิเอา ภายในหมู่บ้านนี้ก่อนเนาะฝากทุกคนเก็บภาพบรรยากาศ ฝากทุกคนเนาะ ป้าคกนี่มีสามสี่อันเนาะคกตามเขาอยู่นี่ หลายเลย อู้อยู่เฮือนหลังนี้สบายดีมีคนอยู่บ่
เอ้
โอ้สบายดีแม่เฒ่า
บายเด้
ได้ยินเสียงแม่เฒ่า
ลูกเอ้ย้
<laughs> โอ
มาได้เพื่อนโยกูมีนะข้าวต้มกูมี
<laughs> โดยโดยโอ้ในเฮือนแม่เฒ่าอยู่นี่เนาะโดยโดยอ๋ออันโอ้อันนั้นน้ำเต้าใส่น้ำมากินบ่หั่นแม่เฒ่าหรือว่าเอาน้ำมาใส่บ่
เออ เออเออกินกินกิน
อ๋อไปตักอยู่ไสนี่แม่เฒ่า
ตักอยู่พุ่นเอ้ยลายเฮ้ยลายโพดกูมีน้ำเก็บลูกเอ้ย
อยู่ไสแม่เฒ่า อ๋อจะว่ามีน้ำบาดาลอยู่บ้านนี่
อืมมันน้ำดาดบดแชบ
น้ำบาดาลบ่แซ่บเนาะ
อืมแชบน้ำ
ไปไปตักอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ
อืม
อ๋อน้ำอยู่ป่าอยู่ดงพัดสิแซ่บกว่าเนาะ
เออ
อ๋อแบบนั้นเนาะ
อืม
น้ำกินเนาะเอาน้ำเต้านี่ไปใส่น้ำกินนะทุกคนเนาะ
อืม เด็กเฮือนเฮือนก็มีโยลูกเอ
โดยโดยเนาะ
้ยทุกข์ยากลำบากใจ
สารแม่เฒ่า
อืม
แม่เฒ่าเพิ่นดังไฟคั่วอยู่คั่วกินอยู่ในหั้น
อืม
ได้
นี่เฮือนนี่
อ๋อ ขออนุญาตเด้อ
อืม
อืมเฮือนนอนละนอนละนอนอยู่ฝั่งนี้เนาะดังไฟอยู่ฝั่งนั้น
เอออืม
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเฮือนอยู่
โดยโดยโดย โดยเอาขอบคุณขอบใจเด้อแม่เด้อ
เออ
กำลังสานกระยังเนาะพ่อเนาะอ๋อที่เบอร์ม่อมแน่
เออ โอ้ยห้ามือหกมือแล้ว
หาหกมื้อแล้วเนาะพ่อเนาะอ๋อไม้ยังนี่ไม่ไล่บ่หรือไม้แท้นี่
เออ ไม้นั่นนะไม้ไม้ไม้บุ้งให้นะ
ไม้หมูไม้หมู
ไม้บุ้งไม้บุ้ง
ไม้บุ้ง
อืม
อ๋อไม้บงไม้บง
อืม
สี่ห้ามื้อแล้วเนาะกระยังหน่อยหนึงนี่
อืม
อ๋อเป็นศิลปะเอาไว้ใส่เครื่องใส่ของเนาะ
อืม
ไปให้ไปสวนไปหาอยู่หากินเนาะ
เออแม่นความ
ไปดงไปป่า
ไปหาหน่อไม้นี่ไปหาผักเลย
<laughs> โอ้แม่เฒ่า <laughs> สบายดีแม่เฒ่าสูบยาใส่กอกเนาะคักเนาะแม่เฒ่าเนาะเคยสูบแล้วแต่น้อยเนาะ
ไปหุดเข้าเด้ อืม จะโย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 
นี่ละเคินผัวพ่อเมียเพียงเนาะผัวสานกระบุงกระต้าเมียนั่งเฝ้าโลด
เอามี
<laughs>
ไม่เท่าพอเท่าไม่เท่าพอเท่าแล้วเลยลูกบ่มีนะหอ
โดยโดย บ่มีลูกเลยบ่
เออบ่มีเลยคนไม่กระแดงครับเพิ่นเอา
เอ อโดยโดย
เอาไม่กระแดง
เอาแม่กระเดงเนาะ
เออไม่กระแดง
อ๋อ
เออเอาลูกขันหมูโอเคพ่อเมีย
อันนั้นเป็นห้างหมูเนาะห้างเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่
เออ
โอ้นี่แล้วเด้อหลายอันเลยเนาะแล้วนี่เนาะพอเนาะสองสามอันแล้วนี่นี่คือหัตถกรรมเนาะประจำหมู่บ้านเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมเนาะ
เออ
หาอะไรอุ้ยตกแล้วขอโทษขอไป
ดอกยา
มันหลุดเพิ่นห้อยไว้บ่แม่นคาดเลยหลุดลงมาหลุดลงมาจากบ่อนห้อยเนาะทุกคนเอ้าห้อยคืน <laughs> โอ้งามเนาะเป็นลายงามเลยเด้
เออ
พ่อเฒ่ามันเฮ็ดนี่คันขายอันหนึงเท่าใดพ่อเฒ่านี่
ห้าสิบ
อันหนึ่งห้าสิบพันกีบเนาะอ๋อในยามเวลาว่างเนาะเฮามาสานนี้กิจกรรมการจักสานอันนี้เป็นผู้พ่อเฒ่านี่เป็นผู้เลยโต๊ะให้เนาะช่วยเหลือกันเลยเนาะโอ้ชมเชยชมเชยดีหลายเอาขอบใจเด้อพ่อเด้อขอบใจหลายๆ
เออ
นี่แม่เฒ่าเพิ่นกำลังคัดกระยางกระบุกกระต้าเนาะใส่แอวเพิ่นย่างไปจักแม่นย่างไปซะเด้ไปหาอยู่หากินบ่หรือว่ากำลังมาเนาะเดี๋ยวสิถามเพิ่นสบายดีแม่ <laughs> มาได้ไสน้อนี่
สบายดี
กำลังสิไปบ่เลยนี่
ไปอยู่ป่าอยู่ดงหากินผัก้
โอ ไกลเติบแล้วไปนี่เนาะ
ไก่
อ๋อแม่เฒ่าเพิ่นไปเก็บผักทุกคนอ๋อ
เออ
เก็บผักตามธรรมชาติหั้นนะสบายดีผู้สาว <laughs> ผู้สาวฟ้ามังกรนี่ยังเป็นผู้สาวอยู่ติแม่นบ่
แม่น
บ่ทันได้เอาผัวติเนาะ
ยัง
<laughs> ขอจีบได้บ่ <laughs> อยู่บ้านนี่ว่าผู้สาวนี่ยังนอนไปนอนโฮมกันอยู่บ่นอนนำกันอยู่บ่กลางคืนไปนอนอยู่เฮือนสาวโสดเนาะโดยโดยคืออยู่เข้าเขตเซโปนก็สิก็สิมีนอนอยู่เขตนอกๆอะนะค่ำๆตอนแรกแหละแบบอ่ามันสิมีเฮือนสาวโสดต่างหากนะผู้สาวจะมักไปนอนโฮมกันอยู่หั่นสบายไอ้บ่าวสิมาล่มมาจีบหั้นนะไปลิ้นนำกันอยู่หั่นอยู่เฮือนหลังนั้นก็บ่ได้หมายความว่าเฮ็ดอย่างอื่นเนาะไปล่มกันซื่อๆนะฮอดยามนอนยามอันนั้นกับเมื่อนอนเฮือนไปเฮือนลาวผู้ชายน่ะแต่ว่าผู้หญิงผู้สาวสินอนอยู่หั่นเลย แจ้งแล้วก็กลับเมื่อเฮือนไปเฮือนลาวเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขออนุญาตน้องชื่อหยังเนาะ
อาเดน
ชื่อน้องอาแดน
แม่น
สาวเผ่ามังกรเนาะ <laughs> ยังเข้าโรงเรียนบ่น้อง
แม่น
โอ้เรียนห้องใดนี่
มหก
โอ้สาวมหกตัวนี้โอ้สาวมหกสอบตกวิชาความรักบ่ได้ตกติ
ยังยังบ่มีไผมา
<laughs> ยังพี่ไผมากเนาะปีหน้าก็มเจ็ดเนาะงามเนาะสาวเผ่ามังกรนี่มีแต่ผู้น่าฮักหมดเลยน้องก็เฮ็ดนาบ่อยู่บ้าน
เฮ็ด
อ๋อมีนาเนาะ
มีสองบอน
นามีสองบ่อนโอ้นากว้างตัวนี้เอ้าไผได้มาเป็นเคยนี่ <laughs> จะได้ซื้อมูลพอเฒ่าแล้วนี่ <laughs> น้องอเดนโดยเอ้าขอบใจเด้อน้องเด้อ
โดย
<laughs> ขอสิพาทุกคนย่างเลาะๆไปทางนี้เนาะทุกคนได้ฮู้ไปเนาะลัดเบาไปเมื่อกี้นะว่าหมู่บ้านขอบเขตอ่าชนเผ่าบลูเนาะอ่าเนี่ยมันหมู่เป็นเผ่ามังกรแล้วก็นับถือผีเนาะจะบ่ได้นับถือศาสนาใดๆจะบ่มีวัดเนาะทั่วเมืองนอกนี่สิมีวัดอยู่วัดเดียวก็คือเอ่อวัดอยู่ใจกลางเมืองนอกนั่นแหละทั่วเมืองนอกอะเนาะก็คลิปวิดีโอนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อช่องคนเดินทางแล้วก็ประดับดินเจ็ดเก้าเส้นเครื่องของเฮาลุย adventure ไปนำกันในช่วงนี้เดินทางต่อเนาะ